ท่านผู้ฟังที่ครับสารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดที่ใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ สารวันนี้จะพูดถึงเรื่องของคุณครู ซึ่งเป็นสารต่อเนื่องมาหลายครั้ง ทำไมจึงพูดถึงเรื่องของคุณครู เนื่องจากว่าเดือนมิถุนายนนี่ เป็นเดือนไหว้ครู ท่านที่เคารพ คุณครู จะมีลูกศิษย์ลูกหา มากราบไหว้บูชา ไม่ว่าจะเป็นระดับ อนุบาลมาจนถึงมัธยม ตลอดถึงระดับ มหาวิทยาลัย ซึ่งก็จะมีการกราบไหว้เคารพบูชาครู โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เดือนนี้แหละ เดือน มิถุนายนนี้นะครับมักจะมีการประกอบพิธี ไหว้ครู ในช่วง บางแห่งเอาตั้งแต่สัปดาห์แรกเลย แต่ก็หลายแห่งจะมาทำพิธีไหว้ครูในสัปดาห์ที่2ของเดือน มิถุนายน เพราะฉะนั้น สารถึงคุณครูหรือสารที่ไหว้สารที่ว่าด้วยเรื่องของคุณครูนี่ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็สารจากสวน ได้นำสาระว่าด้วยคุณครูนี่มาถึง3ครั้ง มาถึงวันนี้เป็น ครั้งที่4วันนี้จะฝากท่านที่เคารพ ว่าด้วยเรื่องคุณครูต่างจากเรือจ้างอย่างไร ทำไมต้องกราบไหว้บูชาครู นี่ ถือเป็นหัวใจสำคัญ ว่าคุณครูนี่ต่างจากเรือจ้างอย่างไร ประเด็นที่2ว่าทำไมต้องกราบไหว้บูชาครู อันนี้เป็นสารที่จะเรียนฝากท่าน เป็นครั้งที่4วันนี้นะครับ หลายท่านนั้นได้ยินแต่เพลงที่ท่านบรรยายว่าคุณครูเหมือนเรือจ้าง อันนี้ อยากจะเรียน ตรงกันข้าม ว่า ผู้เป็นคุณครูนั้น อย่าเข้าใจผิดตามบทนี้ ว่าคุณครูเหมือนเรือจ้างเนี่ยมันจะไปเหมือนได้อย่างไร มาดูข้อคิดสะกิดใจจากสวนดูว่าทำไมคุณครูจึงไม่เหมือนเรือจ้างนะครับ ก่อนอื่นไปดูอาชีพของเรือจ้างก่อน ทุกท่านคงจะ เข้าใจรู้จักเคยเห็นแล้วเคยใช้บริการเรือจ้างด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่อยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำ บางครั้งก็ ใช้บริการเรือจ้างข้ามจากฝั่งนี้ไปยังฝั่งโน้นหรือบางทีก็ใช้ บริการเรือจ้างล่องลอยไปตามลำน้ำต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งพวกบรรดาพี่น้องที่เป็นนักท่องเที่ยว ใช้เรือ ล่องลอยไปดูวิวทิวทัศน์ ตามแม่น้ำลำคลอง เมื่อไปถึงเป้าหมายเสร็จแล้วท่านก็จะขึ้นจากเรือ จ่ายค่าบริการให้กับคนขับเรือเมื่อจ่าย ค่าบริการให้กับคนขับเรือเสร็จแล้ว ผู้โดยสารก็ต่างคนต่างไปละที่นี่ครับ นะ ไม่ได้สนใจอีกเลย ว่า พนักงานที่ขับเรือมาส่งเมื่อกี้นี้จะเป็นใครมาจากไหนไม่ได้สนใจถือว่าจบกัน ไป <laughs> ยกเว้นว่าเมื่อใดจะกลับมาข้ามฟากอีก นั่นแหละ จึงจะพูดถึง คนขับเรือจ้าง ถ้าไม่มีธุระประปรังที่จะข้ามแม่น้ำลำคลองแล้วก็ไม่พูดถึงเลย ถือว่าจบกัน จ่ายค่าบริการให้ กี่บาทกี่บาทก็ ถือว่า จบไปแล้ว นะ อันนี้โดยทั่วไปมักจะเป็นเช่นนั้นมักจะคิดเช่นนั้นมักจะปฏิบัติเช่นนั้น อันนี้กรณี เรือจ้างทีนี้ เมื่อเรารู้สภาพของความเป็นจริงของผู้คนในสังคมเกี่ยวกับการใช้บริการเรือจ้างว่าเป็นเช่นนี้เช่นนี้ แต่ว่า อาชีพของครู มันไม่ได้เป็นอย่างนี้มันมากกว่านี้มันมากกว่านี้ มันมีบุญมีคุณเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำไมอาชีพครูจึงมีบุญมีคุณมาเกี่ยวข้อง ท่านจะสงสัยว่าถ้างั้นคนขับเรือจ้าง ก็ไม่มีบุญคุณสิ แต่ว่ามี คนขับเรือจ้างก็มีบุญคุณ ที่นำผู้โดยสารข้ามฟาก แต่มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนตรงไหน ท่านมาดู <laughs> อย่างนี้ก่อนนะครับ แม้ว่าคนขับเรือจ้างจะมีบุญคุณ ต่อผู้โดยสาร แต่มันไม่เหมือนบุญคุณของคุณครูที่มีต่อลูกศิษย์ <laughs> ไม่เหมือนบุญคุณของคุณครูที่มีต่อลูกศิษย์ ย้ำตรงนี้นะครับ ไม่เหมือนตรงไหน ท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ ท่านให้นิยามของคำว่าครูว่าคุณครูคือผู้นำจิตวิญญาณของลูกศิษย์ ท่านต้องขีดเส้นใต้เลยนะว่าคุณครูคือผู้นำจิตวิญญาณของผู้เป็นศิษย์ ไม่ว่าจะเป็นศิษย์ ในสาขาวิชาใดๆในโลกขึ้นชื่อว่าครูแล้วเนี่ย มันเป็นครูได้ทุก แขนงทุกศาสตร์ ศาสตร์ต่างๆในโลกนี้ ย่อมจะมีครู ทีนี้ คุณครูนั้น มันก็มีหลายประเภทดังที่กล่าวนั้น ตามสาขาวิชานั้นๆทีนี้ไม่ว่าจะเป็นครูในสาขาวิชาใดๆผู้เป็นครูก็จะนำจิตวิญญาณของศิษย์ของตนของตน จะเป็นครูในสาขาวิชาใดก็แล้วแต่ผู้เป็นครูก็จะเป็นผู้นำจิตวิญญาณของศิษย์ของตนของตนในสาขาวิชานั้นๆนี่ เพราะนั้น มันจะ ไม่มีบุญคุณได้ไงล่ะ เพราะเป็นผู้นำจิตวิญญาณ ครับแม้แต่ท่านทั้งหลายได้ยินบรรดานักการเมือง บอกพรรคโน้นพรรคนี้ จะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่บอกว่าจะต้องมีผู้นำจิตวิญญาณนั่นหมายความว่าผู้ที่เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองนั้นจะต้องปฏิบัติงาน ไปตามเจตนาตามเป้าหมายของผู้นำจิตวิญญาณ ผู้นำจิตวิญญาณมีแนวความคิดอย่างไรอยากจะ สร้าง ชาติบ้านเมืองอย่างไรอยากจะ นำประชาชนในชาตินั้นๆให้เป็นไปอย่างไรให้มีความคิดความอ่านอย่างไงให้ประกอบสมาชีพอย่างไรให้มี เศรษฐกิจการเมืองเป็นยังไง การเป็นอยู่ของผู้คนจะให้เป็นอย่างไงสารพัดเหล่านี้ คือผู้นำวิญญาณเขาจะ หล่อหลอมเข้าไปในสมาชิกของพรรคการเมืองนั้นๆเช่นเดียวกันกับสาขาวิชาอื่นทั่วโลก คุณครูในศาสตร์ใดก็จะเป็นผู้นำในศาสตร์นั้นๆทีนี้ กลับมาดูถึงผู้ที่เป็นครูที่อยากจะเจาะลงไป คุณครูผู้ที่อยากจะเจาะลงไปว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณนั้น หมายถึงผู้ที่ให้แสงสว่าง เจาะเป็นเรื่องของแสงสว่างคือปัญญารู้ผิดรู้ถูก อะไรเป็นมิจฉาอะไรเป็นสัมมา คุณครูจะชี้นำคุณครูที่กำลังพูดถึงนี่หมายถึงผู้ให้แสงสว่างทางสติปัญญา ผู้ที่ได้รับถ่ายทอดวิชาจากคุณครูไปแล้วนี่ท่านเหล่านี้จะนำไปปฏิบัติ เพื่อนำให้ตัวเองนี้ประกอบสมาชีพอันจะนำไปสู่ความสุขกายสุขใจของตนในอนาคต สุขกายสุขใจของตนไม่พอแล้วยังต้องนำไป ปฏิบัติเพื่อความสุขกายสุขใจของผู้อื่นด้วย <laughs> นี่จะเอาแต่ความสุขกายสุขใจของตนอย่างเดียวนั้นไม่พอนะ ผู้นำทางจิตวิญญาณที่พูดถึงนี้ นอกจากให้ตนเองสุขกายสุขใจแล้วยังต้องให้ผู้อื่นสุขกายสุขใจด้วย ให้สังคมสิ่งแวดล้อมตัวเองนี่มีความอยู่เย็นเป็นสุขด้วย อันนี้จึงจะถือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในทางพุทธศาสนานะครับ ทีนี้ไปดูอีกทีว่าคุณครูเรานี่ที่บอกว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนี่เป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็แต่ว่าเป็นไปตั้งแต่ก้าวแรกของการเป็นครู <laughs> อยากจะฝากไปยังผู้ที่จะสมัครสอบเป็นครูผู้ช่วยนะ เพราะว่าฝากข่าวมาแล้วตั้งแต่แรกต้นมิถุนายนนนนะครับ ท่านจะเป็นครูในระดับประถมศึกษาก็ตาม มัธยมก็ช่าง หรือระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยก็ตาม ท่านที่เป็นครูเหล่านั้น ท่านไม่ใช่เป็นครูแต่จะสอนวิชาความรู้ในแขนงในสาขาวิชานั้นๆ ไม่ใช่ ท่านต้องสอนเขาความเป็นคนให้เขาด้วย ถึงจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แบบนะครับ คุณครูหลายท่านคิดว่าตนเองเป็นครูคณิตศาสตร์ เป็นครูภาษาอังกฤษ ถ้าเราสอนอะไรควรอะไรไม่ควร แล้วลูกศิษย์ที่เรียนรู้จากเรานั้นเขาก็จะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น หรือจะทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรม พืชผักสวนครูอย่างนี้ ถ้าคุณครูสอนในเรื่องของความถูกต้องที่เป็นสัมมาให้เขาแล้วนั้น จะต้องสอนเขาด้วยว่าพืชผักที่ท่านปลูกนั้นจะต้องไม่มีสารพิษ ไม่เจือปนด้วยสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ จะต้องหลีกเว้นสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภค เพราะนั้นคุณครูจะต้องสอนทั้งเทคนิควิธีการปลูกพืช แล้วต้องสอนทั้งวิธีการว่าทำยังไงพืชเหล่านั้นจึงจะไม่มีพิษมีภัยจึงจะไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค นี่คือการสอนที่สมบูรณ์แบบนะ ถ้าสอนอย่างนี้ปุ๊บโภชนาการทั้งหลายออกมานั้นจะไม่มีสารเจือปนที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ผู้ที่ซื้อไปหรือรับไปก็จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีพิษมีภัยต่ออันตราย อันนี้เป็นเรื่องของการสอนทั้งในแง่ของวิชาความรู้ล้วนแล้วสอดแทรกด้วยคุณธรรมจริยธรรมแทรกเข้าไปด้วย อันนี้คือความเป็นครูที่สมบูรณ์ ผู้นำทางจิตวิญญาณจริงๆจะต้องทำเช่นนี้ท่านที่เคารพถ้าสอนอย่างนี้แล้วพลเมืองออกมาเขาก็จะเป็นพลเมืองที่มีความซื่อสัตย์ ถ้าไปทำหน้าที่ในการปกครองบ้านเมืองเขาก็จะไม่เป็นนักการเมืองที่โกง ไม่เป็นนักการเมืองที่เฉโกไม่ไปหลอกลวงต้มตุ๋นผู้อื่น นะครับ อันนี้เห็นไหมเพียงแต่คุณครูเรา เน้นย้ำตั้งแต่อนุบาลมาจนถึงมัธยมไปจนถึงมหาวิทยาลัยจบออกมาแล้วเนี่ยเขาเป็นพลเมืองดีอย่างนี้ นี่แหละ คือผู้นำจิตวิญญาณที่แท้จริงจะต้องให้ความรู้ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องแบบนี้ <laughs> ท่านจะเห็นว่าคุณครูบางท่านนั้น ส่งเสริม ศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยให้ไป ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองก็มี นักเรียนบางคน เรียนดีแล้วไม่พอจรรยามารยาทก็ดีเด่น คุณครูสนับสนุนส่งเสริม ให้ไปทำสิ่งโน้นสิ่งนี้นู่นตามที่ได้ยินข่าว ส่งลูกศิษย์ลูกหาไปแข่งขันไปสอบโอลิมปิกหรือไป พัฒนา เทคโนโลยีสมัยใหม่ โด่งดังไปถึงนานาชาติอย่างนี้ คุณครูส่งเสริมไปถึงขนาดนั้น คุณครูอย่างนี้แหละจึงเป็นครูที่ นำจิตวิญญาณของลูกศิษย์ตั้งแต่ต้นจนปลาย นี่คือความ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่เรียกว่าเต็มร้อยหรือเกินร้อยก็ว่าได้นะคุณครูอย่างนี้ จะถามว่ามีไหมในสังคมไทยบอกมี คุณครูอย่างนี้แหละคือเป็นบุคคลคุณครูที่ สามารถหาได้ในสังคมไทยเรานะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูที่ว่านี่มันมีอยู่จริง คนที่เป็นจิตวิญญาณของครูจริงๆเนี่ย ช่วยเหลือจุนเจือลูกศิษย์ลูกหา ไม่ว่าจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่ได้ถือสาอย่างนั้น เห็นว่าควรจะช่วยเหลือเขาก็ช่วยเหลือตั้งแต่ให้สัมมาทิฏฐิให้มีความรู้ที่ถูกต้อง ตลอดทั้งไปประกอบอาชีพต่างๆเนี่ยอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือเรื่องของคุณครูคือผู้นำจิตวิญญาณ ที่เรียนฝากท่านที่เคารพนะครับเอาละ เมื่อท่านเข้าใจถึง ความ ยิ่งใหญ่ของความเป็นครูว่าด้วย การเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแล้วเนี่ยอยากจะพูดอีกว่า ผู้ที่ไปทำอาชีพต่างๆในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆแล้วแต่ล้วนแต่ ผ่านการปั้นแต่งจากมือครูทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจึงพูดอีกได้อย่างหนึ่งว่าคุณครูนั้นเป็นผู้ที่ สร้างลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยให้ไปประกอบอาชีพได้หลากหลายสารพัด ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆก็แล้วแต่จะเป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงทบวงกรมอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นพนักงานลูกจ้างบริษัทห้างร้านแต่ก็แล้วแต่ ล้วนแต่ผ่านจากการฝึกอบรมของคุณครูมาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นครูจึงมี ความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า ปั้นอาชีพให้กับลูกศิษย์เนี่ยหลากหลายนับไม่ถ้วน นี่ ถือว่าคุณครูเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ไปสังกัดอยู่ใน หน่วยงานทุกองค์กร เห็นไหมครับ อันนี้ถือเป็นความพิเศษอันหนึ่งของผู้ที่เป็นครูนะ อันนี้จะต้องเรียนว่าไม่เหมือนกับข้าราชการกระทรวงทบวงกรมอื่นๆนะ กระทรวงทบวงกรมอื่นๆนี่ ท่านไม่ได้มีโอกาสที่จะไปสร้าง คนให้มีความรู้ความสามารถแล้วไปสังกัดอยู่ในองค์กรต่างๆ ทั่วโลกไม่เหมือนกับผู้เป็นครู <laughs> ท่านลองถามดูสิ ถ้าเป็นข้าราชการการเมือง มีคนไหนมีนายกรัฐมนตรีคนไหนบอกว่าไม่ผ่านมือครูมาก่อนไม่ได้รับการศึกษาอบรมจากคุณครูมาก่อนมีไหมไม่มี เพราะฉะนั้น คนที่เป็นนักการเมืองก็ดีล้วนแต่เป็นผู้ที่มีครูทั้งสิ้น นะครับ นี่ <laughs> เมื่อวันก่อนนี้พูดนิดหนึ่งไปที่สำนักงานปกครองของอำเภอ ก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นใครเป็นพนักงานในฝ่ายปกครองนั่นนะ <laughs> แต่ว่าอยู่ๆก็มี เจ้าหน้าที่ปกครองมาถามว่าคุณครู แข็งแรงดีสบายดีไหมคะนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เราเคยสอนมาก่อนนะครับ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือคนเป็นครูนี่จะมีลูกศิษย์ลูกหาไปสังกัดอยู่ในแทบจะทุกกระทรวงทบวงกรมนะ <laughs> นี่ก็คือส่วนพิเศษอีกอันหนึ่งนะครับเนื่องจากคุณครูเป็นผู้ที่นำจิตวิญญาณของลูกศิษย์จึงไปมีลูกศิษย์อยู่ในทุกๆสาขาวิชาชีพเห็นไหมครับนี่มันเป็นสิ่งอันหนึ่งที่ ตอบคำถามว่า ทำไม จึงต้อง กราบไหว้บูชาครู ท่านถ้าติดตามฟังมาตั้งแต่แรกก็คงไม่ต้องสงสัยอีกแล้วว่าโอ้เพราะคุณครูมี มีบุญคุณมากมายมหาศาลอย่างนี้ ด้วยเหตุนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่ประถมมัธยมอุดมศึกษาจึงมีการกราบไหว้บูชาครูก็เนื่องจากคุณครูมีเป็นผู้ที่นำทางจิตวิญญาณและเป็นผู้ที่เป็นคุณต่อลูกศิษย์ลูกหาอย่างที่จะหาประมาณไม่ได้ นี่ ด้วยเหตุนี้ลูกศิษย์ลูกหาจึงกราบไหว้บูชาครูได้อย่างสนิทใจ เห็นไหมครับ นี่คือ สารที่เรียนฝากท่านวันนี้เป็นการให้ข้อคิดจิตใจท่านตั้งแต่แรกว่า คุณครู ต่างจากเรือจ้างยังไงทำไมจึงต้องกราบไหว้บูชาครูท่านที่ติดตามมาในต้นจนจบคงจะได้คำตอบอย่างไม่ต้องสงสัยอีกแล้วนี่คือสารสวนชวนคิดสิ่งจิตใจวันนี้ขอขอบพระคุณ ท่านที่ตามสายสวนมา ขอขอบคุณท่านในโอกาสนี้ด้วยขอบคุณครับ